ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 4 มกราคม 2564 นะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นำเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อถ้าบ่อยากพลาดคลิปหน้าก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กลับไปเบิ่งแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับฮานอยผลมื้อวานเนาะจ้าเนาะสำหรับฮานอยผลมื้อวานนี้ เขาชุดเด่นเด้อจ้าเด้อเขาชุดเด่น60รอบ VIP เนาะจ้าเนาะรอบ VIP เขาชุดเด่นแต่บ่ได้เขาชุดเน้นเด้อจ้าเด้อแอดมินหน่อยเน้นเจาะบ่เข้าเนาะจ้าเนาะมาแค่เลขรองเนาะจ้าเนาะเลขรองเลข6แล้วก็เข้าชุดเด่น60เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ถือรางวัลแอดมินหน่อยก็ดีใจนำเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับท่านใดที่สั่งสบู่กับครีมแอดมินหน่อยจัดส่งให้แล้วเด้อจ้าเด้อจัดส่งให้แล้วแต่ว่าสำหรับท่านใดที่จะสั่งใหม่เนาะจ้าเนาะตอนนี้ของแอดมินก็ยังบ่ทันได้มาอยู่เด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่กับครีมรอก่อนเนาะจ้าเนาะรอก่อนเดี๋ยวของมาจังสั่งเนาะจ้ะเนาะของมาจังสั่งก็ได้เดี๋ยวของมาเดี๋ยวแอดมินจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะหลายท่านก็ยังบ่ได้เห็นตัวอย่างสบู่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวได้ของมาก่อนแอดมินจะเอามารีวิวในช่องน้ำเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ของหมดเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็เอามารีวิวบ่ได้มันจะมีแต่รูปภาพเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสั่งมาใหม่ก่อนจังเอามารีวิวให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 4 มกราคม 2564 นะคะ เลขในตารางนะคะ สำหรับ แนวทางเลขฮานอยเนาะจ้ะเนาะ ทางช่องแอดมินหนูน้อยลงให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางนะคะ2 3 5 6 1 9นะคะ เด่น2และรอง3นะคะ สำหรับท่านใด ชอบเล่นวิ่งนะจ๊ะเนาะ2และ3นะคะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ มีแนวทางเลขฝันเด้อจ้ะเด้อแอดมินหน่อยฝันแล้วท่านผู้ชม ถ้าเล่าตอนท้ายคลิปเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่จะฟังเลขฝันเนาะจ้ะเนาะฟังเลขฝัน แอดมินหนูน้อยฝันแล้ว แต่ว่าให้ท่านผู้ชม ฟังแล้วก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้องวดที่ผ่านมาแอดมินก็ฝันหลายอยู่เด้แอดมินก็ได้เว้าในคลิปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปใดที่มีเลขฝัน แอดมินหนูน้อยก็จะเขียนไว้ว่า มื้อนี้ฝัน ให้ท่านผู้ชมเขามาเบิงถ้าเขามาเบิงแล้วอาจจะมีโชคเนาะจ้ะเนาะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่ 30แอดมินก็บ่ได้โชคดอกเนาะจ้ะเนาะ แอดมินก็บ่ได้โชคดอก สำหรับหวยรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะก็มีคุณแม่ FC เพิ่นโทรมาหาแอดมินเนาะจ้ะเนาะที่แอดมินได้ลงในคลิป คุณแม่เพิ่นก็เพิ่งเข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะโทรมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ล่ะ ว่าแอดมินถือเลขบ่ที่แอดมินได้เล่าความฝันให้ฟัง ว่าแอดมินหนูน้อยฝันดี แอดมินหนูน้อยฝันเห็นล้อ10เนาะจ้ะเนาะฝันเห็นล้อ10เพิ่นเข้ามาหาแอดมิน สำหรับท่านใดที่ฟังคลิปนั้นจนจบ อาจจะมีโชคเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแอดมิน บ่มีโชคเด้อจ้ะเด้อ แอดมินไปเล่น69เลขออก68เนาะจ้ะเนาะเลขออก68เพราะว่าแอดมินไปบวกลบคูณหารแล้วอายุเพิ่น ได้69เนาะจ้ะเนาะแต่ว่า หลายคนเพิ่นว่า68ปี แอดมินไปซื้อ6970พุ่นเด้อจ้ะเด้อบ่ได้ แล้วก็ไปแล่นนำเลขดังเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ ติดแต่7ซื้อเลขติดแต่7ท่านผู้ชมแล้วก็ แอดมินก็ไปซื้อเลขพ.ศ.เกิดของ คุณพ่อท่านร10เนาะจ้ะเนาะ2495ไปนัก5995เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่างวดนี้แอดมินหนูน้อยฝันต่องวดแล้วเด้อจ้ะเด้อ กะ บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อเด้อจ้ะเด้อบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อหรือว่าฮอดเวลามันสิมาแล้วเลขตัวนี้ เดี๋ยวรับชมแนวทางฮานอยกันต่อก่อนเนาะจ้ะเนาะจังไปฟังเลขฝันเด้อจ้ะเด้อ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ ช่วงนี้แอดมินอยากจะฝันแม่นอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อแอดมิน อยากจะฝันแม่นอยู่แต่ว่าแอดมินก็ บ่มีโชคเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใด ตีเลขฝันเป็นกะมาตีให้ แอดมินฟังนำในเด้อจ้ะเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปได้23 25 26 21 29 35 36 31 39เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขฮานอยร่วม3รอบในตารางเดียวกันเด้อจ้าเด้อมีมือหลุดมือเข่าคือกันเด้อจ้าเด้อให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยกะ นำมาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบเด้อจ้าเด้อถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้าเนาะ ต่อไปจับวินชุดกันนะคะ56 51 59 61 69และ19นะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะเด้อจ้า สำหรับท่านใดที่จะวิ่ง มื้อนี้เด้อจ้าเด้อแอดมิน เน้นให้วิ่ง3เด้อจ้าเด้อ เบิ่งชุดเน้นแล้วอย่าลืม มาฟังเลขฝันนำแอดมินเด้อจ้าเด้อ สำหรับแนวทางฮานอย มีเท่านี้เด้อจ้าเด้อต่อไปรับชม แนวทางเลขฝันเด้อจ้าเด้อแนวทางเลขฝัน แอดมินจะเขียน ลงนี้เด้อจ้าเด้อเลขฝัน แล้วแต่ท่านผู้ชมสิเอาไปเป็นแนวทางของฮานอยหรือรัฐบาลไทยเด้อจ้าเด้อแต่ว่าส่วนหลายแอดมินฝัน จะเป็นเลขรัฐบาลไทยเด้อจ้าเด้อ คือมื้อคืน วันที่3เนาะจ้ะเนาะวันที่3แอดมินได้ฝัน ขอนสิแจ้งเนาะจ้ะเนาะ สิว่าฝันต่องวดก็ได้เด้อจ้าเด้อฝันขอนสิแจ้งฝันรอบแรก แอดมินฝันเกี่ยวกับรถแท็กซี่ ของแอดมินที่แฟนคลับอยู่เนาะจ้ะเนาะ ตั้งแต่ออกมา1 ปีกว่าๆแอดมินบ่เคยฝันเกี่ยวกับรถ คันนี้จักเทื่อเด้อจ้าเด้อบ่เคยฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ รอบนี้ฝันเด้อจ้าเด้อฝันแล้ว ฝันเป็นครั้งแรกเกี่ยวกับรถคันนี้เนาะจ้าเนาะ ฝันว่า อยู่ใต้ท้องรถน่ะ แฟนแอดมินจอดรถไว้ อยู่ใต้ท้องรถ รถแท็กซี่ อยู่ข้างหลังเด้อจ้าเด้อบ่ได้อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหลังเลาะๆท้ายเลาะๆทะเบียนรถนั่นล่ะท่านผู้ชม ฝันว่ามันเป็นควันออกมาเด้อจ้ะท่านผู้ชมมันเป็นควันออกมาแต่ว่ามันยังบ่ทันได้ไหม้เด้อท่านผู้ชม มันบ่ทันได้ไหม้มันเป็นควันออกมาคล้ายๆมันจะไหม้แต่ว่ามันบ่ทันได้ไหม้ท่านผู้ชมพอดีแฟนแอดมินมาเพิ่นก็บ่รู้เนาะจักเพิ่นมาทางใดเพิ่นมาขึ้นรถเพิ่นขับไป มันเป็นควันออกมาท่านผู้ชมแอดมินก็ฮ้องนำก้น ว่ารถมันสิไฟไหม้รถมันสิไฟไหม้ ให้จอดให้จอดเพิ่นก็บ่ได้ยินเนาะท่านผู้ชมบัดนี้พอขับไปสักพักหนึ่งเพิ่นก็เลยจอดแอดมินก็เลยแล่นไป บอกเพิ่นว่าท้องรถไฟสิไหม้มันเป็นควันออกมาแล้วเพราะว่ารถแท็กซี่แอดมินมันเติมแก๊สเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ถ้ามันไหม้มันจะระเบิดแอดมินว่าจั่งซี้ แล่นไปดึงแฟนน่ะออกมาจากรถ ดึงออกมาแล้ว ออกมาอยู่ไกลๆรถท่านผู้ชม มันก็ควันอยู่นั่นแหละมันก็ควันอยู่ท้ายรถ คล้ายๆมันจะไหม้แต่ว่ามันบ่ทันได้ไหม้เด้อท่านผู้ชม กะมานั่งเบิ่งตั้งนานมันก็บ่ไหม้ บัดทีนี้ แอดมินก็เลยตื่นซ้ำท่านผู้ชมฝันเท่านี้ล่ะ ฝันสั้นๆแต่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวที่ ตกใจในความฝันเนาะจ้ะเนาะ ฝันเป็นเรื่องเป็นราว หมายเลขทะเบียนรถแท็กซี่แอดมินเด้อท่านผู้ชม หมายเลขทะเบียนแท็กซี่ เขียวเหลืองเนาะจ้ะเนาะ 3312ท่านผู้ชม ตรงใจกับเลขที่แอดมินจะซื้อพอดีท่านผู้ชม แอดมินคิดว่าจะซื้อเลขตัวนี้ละอันเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่17 มกราคม เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบกะเอาไปเสี่ยงเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพื่อจะมีโชคมีลาภนำกันเนาะจ้าเนาะ มันคือเขาล็อกให้ท่านผู้ชมเลข1เลข2มันเขาล็อกแอดมินคิดว่าจะซื้อ เลขติด1กับ2เนาะท่านผู้ชมข้างบน เพราะว่าแนวทางที่ ได้มาเลขเด่นข้างบน งวดวันที่17มกราคมนี้คือ1กับ2เด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับความฝันแอดมินก็มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเบิ่งแล้วก็แอดมินมาเล่าความฝันให้ฟังเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยก็ มีเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าถ้าฝันอีกก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ ฟังอีกเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชม เด้อจ้าเด้อขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านที่ติดตามแอดมินมา ครบ1ปี กว่าๆแล้วเนาะจ้าเนาะท่านผู้ชมที่อยู่นำกันมาก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่นำกันต่อไปเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจกันต่อไปเนาะจ้าเนาะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนำเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยกะ มีเพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆหมานๆเด้อจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ